สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดตกค้างประจำเช้าวันพฤหัสที่ 2 มีนาคมกันหน่อยดีกว่า ก็เริ่มกันที่อาร์เซนอลครับ เปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตันไป 4-0 นะวันนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากบุกโยซาก้า กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ยิงไป 2 ครับ อีกหนึ่งลูกมาจากมาร์ตินโอเดกาส่วนลิเวอร์พูลก็เปิดบ้านเอาชนะวูฟไป 2-0 จากเฟอร์กิลฟันไดแล้วก็โมซาลาห์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลนำไปจ่าฝูงฮะแต้มนำโด่งไปแล้วที่ 60 คะแนนลิเวอร์พูลก็ขยับมาอยู่ที่ 6 ครับ มีเพิ่มเป็น 39 ทางวูฟครับอยู่อันดับที่ 15 มี 24 คะแนนเหมือนเดิม ส่วนเอเวอร์ตันก็ยังอยู่ในโซนตกชั้นอันดับที่ 18 มี 21 คะแนน มาที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป 27 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ ก็วันเสาร์ที่ 4 มีนาคมฮะก็จะมีแมนซิตี้เปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลอาร์เซนอลพบกับบอร์นมัธแอสตันวิลล่าเจอคริสตัลพาเลซไบรตันเจอเวสต์แฮมเชลซีเจอลีดวูฟพบกับสเปอร์แล้วก็เซาแธมป์ตันเจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมมีนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับเอเวอร์ตันแล้วก็ลิเวอร์พูลพบกับแมนยูก่อนปิดท้ายด้วยคืนวันจันทร์ครับเบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านเจอกับฟูลแลม